กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อ สบายดีตอนเช้าๆ เนาะ
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
กินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ก็มี
ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้ส้ม
เมนูพี่น้อง ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้ส้ม
ยำปลากระป๋อง
อร่อยมาก
ยำปลากระป๋อง
แข้งขมกินกับป่นกบน้อย
คิดว่าอีแม่สิลวกผักซะดอก
บ่
เด้ดอกเหลี่ยมไม้ทางขึ้น ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง กินกับไอ้แจ่วหมากแข้ง
กินกับแข้งเนาะ
กินกับหมากแข้งขมพี่น้องเอ้ย
แตงพี่น้องเนาะ ของกับมีหมากแตงกับหมากแข้ง
มื้อเช้านี้กัปตันไอ้แล่นดึงฮังแตนได้ จะพาฮังแตนล้มพี่น้อง หัวสักกระเทียม <laughs> หัวเข่าไอ้ดินไอ้เฮือบ้านทำแม่จะเป็นโบก <laughs> ดินแข็งๆ เจ็บเบิดกระตนกระโต โอ้ย
แตนบ่ตอดใช่ไหม
ขี่รถบูป่ากระด้านง่าแล้วมันตอด บาดนี้ตอดมือ เบิ่งว่าสิเอาฮังมันมา <laughs> ดึงแล่นได้จากพลาด บลูพุ่มแล้ว
กระด้านง่าได้หม่องให้เก็บละ
เออ บ่นะในเฮือนนี่
เท่าละ
แต่ละมื้อก็ขี่บูเข้าไปจอดในหาก็บ่เห็นตอดจักมื้อ
เจ็บกว่าแตนตอดดีว่า
เจ็บทางในพุ้นติ เดี๋ยวสิไปซื้อไอ้แนวกินนั่นน่ะอยู่ ไล่เลือดอยู่ มันบ่ปุ๊บมันก็ตอดตัว โอ้
คอยเส้นพ้นได้ยัง
ขี่รถ ขี่รถวีด ได้จะวีดมาตับใส่มือ โอ้
ไม่เผ็ดเราก็กินพริกเขาได้
กัดพริกเผาบ่
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา
อ๋อ เขามาแซ่บเนาะ
กัปตันเป็นตากล้องอีกแล้ว ขาตั้งกล้องก็มีพี่น้องครับ บ่ได้ตั้ง
ลองไหมล่ะ
มันบ่มีทางเข้า
ลองไหม เสียบแล้ว
คันหน้ามันน้อย
เขาติดมือ
ก็ทีละคำทีละคำ
มื้อนี้น้องบูมก็กินแล้วแหละเนาะ
มื้อนี้ย่านเป็นอีพ่ออยู่หงายหลังลงไฮ่นา
บ้านบ่าวเทินเนาะ
ว่านี่บ่าวเทินไปนั่งเสลียงเนี่ยนะ
ลุกขึ้นมาว่าบ่เตะขาตกซ้ำ
ลุกขึ้นมาต่อขาก็ได้จะว่าโง่ฮึบลงไฮ่นา
นี่คือต้มยังบ่เข้าผ้าขาว
เขาก็จะมันอย่างงามเนาะ ฟ้ามือละเขียวขึ้นเลย มันหวน
รอบๆพี่น้อง
ตัวแหลกตัวแหลกงามนะ
พอมีน้ำ
มีผู้สาวทัก มีผู้สาวว่าบ่าวกัปตันละมีผู้สาวแล้วว่าซั่น บ่ได้บ่าวกัปตันก็สิเอาน้องเจ้าแหละ มีสองคนว่าซั่น
มักบ่าวได้ มักบ่าวสลามบ่
แม่น
บ่ได้บ่าว สลามนะ บ่ได้อ้ายก็สิเอาน้องแหละเขาว่า ยังตั้งสองคนเขาว่า
สลามไม่เห็นแนวบ่พี่น้อง
สลามไปเห็นแนวพอดีเป็นลายสลาม กลายเป็นสลามช้าง ตอนแรกสลามกบสลามเขียด
ยินบ่ป้าเมาว่าแล้วดำนาแล้วไปหาตัดผมแหน่เด้อว่าซั่น
เราจะไปตัดอยู่ บ่มีเวลา
ดำนาก่อนพี่น้อง
อย่างเข้า อย่างเข้ากะดำนาคือกัน
ตอนดำนาบ่ต้องหล่อก็ได้พี่น้อง แบบคนป่าก็ได้ ตอนดำนา
ตาสีบ่จับ
บ่จับอย่างมัน
จัก
ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้ส้มมันก็สุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เมนูนี่
สุดยอดบ้านเฮา
แซ่บอยู่แล้ว ป่นกบน้อยใส่หน่อไม้ส้ม
เฮ็ดงานอยู่ไทยอยากกินยังบ่ได้กินเลย ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
ไปอยู่นำบ่าวแล้วอบผิวคักขนาด บ้านแถวบ้านพี่น้องเบิ่งนู่นน่ะ ดำไปเลย
ขอกินมือเขาเอ้ย
ตากแดดตากหน้าเนาะ
อยู่ภูบ่ได้ตากเด้ อยู่แต่ในนา
ตากแดดตากหน้ามันก็ดำแล้ว สหายชาวนาเฮา
เผ็ดขนาด
สุดยอดพี่น้อง
ตอนเที่ยงบ่าวกัปตันกับบ่าวเทินก็สิเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเด้อว่าสิเข้าไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ
รอลุ้นบ่
เข้าไปในเมือง เข้าไปหาละบ่าวแดง ไปหาเล่นก่อน ไปหาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ลงมาโลกาอีกตอนแลงพี่น้อง
ไปหาเล่นนำน้องดีๆ คิดฮอดน้องดีๆ
เออ ไปถ่ายเอาน้องดีๆ ไปถ่ายเอาน้องดีๆโตะ
คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮง บ่ได้หอมแก้มเพิ่นดนละ แก้มบากใหญ่เลย
เดี๋ยวกัปตันสิไปถ่ายเอาน้องดีๆโตะเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
สิเป็นอาเต้ล่ะพี่น้อง ดีๆโตะนะ
ตาจะบ่มีเนาะ
ตาจุ่มเห็น เจ้าบ่มีตา มีแต่แก้มกับคอกับแขน
แก้มเอามาเบิด
ตาน้อยแต่เก่าตาฮิบแต่เก่า แนวตาน้อยตาฮิบพอแฮงก็ไปแก้มอ้วนบาดนี้ห้วย บ่เห็นฮอดตาเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อของนางเป็นคนตาฮิปเปาะ
น้องดีดีโตะ ครับผม
ไม่เท่าไหร่ครับพี่น้อง
เมื่อเนี่ยบาเทิร์นนั่งใกล้หน้าเนาะพี่น้อง นึกสิไง
ยันเปียกกูหนาว
ย่านหงายหลังคือหมู่บ้านนี่
ลุงมันก็บอกจะบอกเขาไทยส่วนหัวแตก
แซ่บเลย ไม่ทางแตนผู้น้องไปเด้อ อือหืออร่อยมากที่สุดเลย
ฟันแล้วไปเลี้ยงงัวไปหยอกต่อล่อแตนหยอกมาต่อทับพี่ ทริปก็แม่
เชิญจะซิบก็แม่ตอนหายพี่น้อง
ไปหยอกแนวใด
แต่เชิญยังน้อย
ไม่ซื้อกับเลี้ยงงัวไปไล่น้ำมองนั้นไปดึงหางแตนบาด ดึงหัวแล้วบื้อว่าเสียงบื้อเลย
จับจิบจับเนาะบาเทิร์นเนาะแลนใกล้ดีพี่น้อง ที่8 ที่9แม่เหรอ แต่บาเทิร์นไข่ ซอยกูแน่ซอยกูแน่บาเทิร์น
ไปหาขี้ซี่ได้ใช่ไหมหาขี้ซี่ตะกับแม่ได้ค่ะ
ไอ้ที่โดนต่อยบาเทิร์น
ต่อต่อ
ต่อเส้นเข้าเส้นประสาทย่างไปได้
ตีแม่ ก็คือลำบากพี่น้องคือมือก็ลำบากคือกัน ไปหากี่ซี่บาเทิร์นแต่ยังน้อยๆหนึ่ง
มีแต่บ่าวรัด
ถือต่อตอดพี่น้อง
มีแต่บ่าวรัดโซนและอ้ายผู้สาวแหว่ตะเขาป่า
ไปหาขี้ซี่อ้ายผู้สาว
อ่า
เออ อายขี้อายเนาะพี่น้อง
งานสุจริตกับอ้าย
<coughs> บ่าวเทิร์นนั้นไปหมุนยุกยุกในอุ่มนั้นแล้วว่าเพิ่นหมุนยังเนาะพี่น้องแป๊บหนึ่งได้สี่แม่ต่อพี่น้อง <laughs> ต่อสี่แม่ให้บ่าวเทิร์น
สาวซุยแหละเป็นคนให้ไปเก็บ ขี้ซี่
ที่หาย
แต่ไปเก็บกี่ซี่
สาวซุยให้เป็นคนไปเก็บขี้ซี่พี่น้องเลย
จะ ช่วยกับตะกี้ก็ไปหาคือกันเนาะลำบากกันเนาะ
นี่ยังไง เธอไปเก็บคะแนน บอกเธอกันย่างไปหมั่นใจ เก็บมาเงินหยาถึงวุ่นเลยว่าแม่งมีตอม มาตับแล้วบัดนี้ขาได้สองโตพี่น้องไอ้ต่อแล้ว แบบมือรีดตายเลยนั่นสองโตพี่น้อง มือกระตอดไปเลยหนากระตอดสองแม่หัวกระตอดอีกสองแม่
หัวกับบ่ว่านะจักแม่จักแม่
บ่าวเทิร์นจะมาบวม <laughs> ลายมือเถอะ
ยางก็บ่ได้ ยางก็บ่ได้จะไปขอยา ไปขอน้ำน้ำมันสุกมาทา อยู่อันเพียงอัน
เออบางคนแพ้น่ะจนได้เข้าโรงพยาบาลต่อตอด
เพียงอัน
เป็นบวมขึ้นเด้
ข้าวห้อย เพียงแต่ห้อยนะเขาก็เอายาแก้ปวดให้กินได้เขาก็
เอานำบ่ทันนี่ตายคนผู้ใดแพ้พิษต่อนี่
บานนี้มาเที่ยงเสาถึงบานนี้แล้วเอายาหมองมาให้ทาไหว้บานนี้
เย็นไหวเนี่ย
อืม
เอาแม่ก็รีบย่างไว้ก็ยังย่างขยี้ไว้ดิ
ทั้งหนักขี้ซี่
มันจักนักขี้ซี่หามบ่าวเทินนั่นแน่
ทั้งหนักขี้ซี่ทั้งอุ้มลูกเฮ้ยเอ้ย ฮะ
อาจจะให้ลุงแหล่มาเล่าเรื่องอันอีนกก็เจ็บท้องได้ลูกอยู่ป่าขี้ซี่เนาะ ขนาดเราก็ยังบ่จักหัว
บ่จักพายขี้ซี่บ่จักมาอุ้มลูกบาดนี้ละโอ้ยจักหนักหยังหนักหยาลูกพันย่างบ่ได้บาดนี้ต่อตอด
ต่อตอดบ่าวเทิน ไปหาขี้ซี่เฒ่าแม่บ่จักพายขี้ซี่บ่จักอุ้มเอาบ่าวเทินตอนบ่าวเทินยังน้อย
มื้อต่อมาบ่าวเทินบวมพี่น้อง หาคุณตาบ่เห็น
บ่แม่นตอนบ่าวเทินยัง ใหญ่เด้อพี่น้องบ่าวเทินยังน้อยพุ่นแหละ ถ้าแม่ยังอุ้มได้แล้วยังน้อย
น้อยก็น้อยน้อยใหญ่เติบเลย
อืม
5 ปีแล้วบ่จัก
แต่ใหญ่กว่าบ่อีเนาะแม่
หาขี้ซี่ได้เหรอ
5 ปีแล้วบ่จัก 5 ปี6
กลัวแล้ว
ปีแหละ
6-7 ปีพุ่นแหละ
อืม
หัก ว่าย เต้ผัด อาเต้ผัดจมๆหมดอาเต้เฮา จะเบาๆนะ
ก็ขี้ซี่ก็จนบ่มีแหละเดียวนี่นะ
มันนะ
บ่มีมันอึด
ตะกี้นะก็ขี้ซี่พันลาย
ขี้ซี่มันอึดแล้ว
มึน
ปลา
ไม้จิก
เขาพา
ดำเลยปลาดำก็เลยบ่ได้หาขี้ซี่มาหลายปีแล้ว
ต้นจิกเขาก็ผ่าเฮ็ดลักหอกลักหัวเบิดเนาะ เดี๋ยวนี้
บ่ได้หาขี้ซี่มาอัน 4-5 ปีแล้ว
มันตะกุดยังหาขี้ซี่ แม่น้องกิ่ง
กีฬาก็ใช้น้ำตีลง ได้ลงมือ
เด้นี่อันนั้นน่ะ
แซ่บไปรีพี่น้องป่นกบอือหือ
กระทังหั่นน่ะ กินโลดแล้วยำปลากระป๋องแม่นเฮาสิมัก
บ่าวเทินนี่
เตะขาเขาได้ปะ <laughs> เหี่ยวเหี่ยได้ปะ
โอเค มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง